กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อพี่น้อง ชื่อเสียพลังบ่
อืม ข้างห้อง
เดินเนาะพ่อกับซอกสลามเลยกะ ยังอยู่เฮือนโอ้ยหนักเลย
งาม หนาแท้
เป็นอะไรพ่อพี่น้องฮะ เอาเข้ามาเผื่อผักงัวเด้ผัก ใครกันเนาะ
ค่ะคือมันหนาแล้วมันก็เฮาผู้นะ
เขาสั่งนาจ้า
เฮาผู้เฮาเฮาแล้วลุก
เขาพูดตัดดิ
ตะกี้ได้เขาสองใบอยู่แล้ว
บอกมันดังโพดขนาดใดสองใบเนี่ย เบิ้งเลยพ่อพี่น้องจักก็ติดอันเล็งบ่ขึ้นผ้ากะขาดเครื่องเลยผ้า
เอา ข้ามกินเหตุการณ์เลย
เด้เด้เด้
สร้างว่ะ
โอ้ถ้าพันถึงสายไฟนี่รับรองเลยดอนคืน กำลังเห็ดด่านเคียงเด้อพี่น้อง ได้ทำอันหนึ่งโอ้ยเจ็บดิ มาไหมลูกมาแม่แม่ แม่น้องโชคกับมันสบายดีเลยบ่ ยังลงเลยนั่นเลย
โดยสบายดีเด้อ มานั่งเผาไม่ได้ให้เคียง
เด้ตอนนั้นเด้เอามาเลยไปย่ามาให้เลย
พอเรนดูชวน
ฮะ
ตีบักอะไรมันตีไหนอีน้องอี
ไป
สบายดีอ้าว
โอ้บักอะไรดื้อ
แม่บอกว่าอย่าไปลูกแม่บอกว่าอย่าไป
สบายดี
บ่าวนะ
บ่เห็นหยังมาพี่
สบายดี
อย่ามาพี่ นั่งลง
มาพี่
สบายดี
โอ้หักเลย
อย่าเอามาสบายดีลูก ลูกขอขึ้นมางามแท้
หน่อยเท่าไรแหละเนี่ยเขาเนี่ยมัน
จักเลย แล้วแต่เขาจะให้
ยังมีอยู่ที่ใหม่
ยังเต็มอยู่แต่ว่าจักมันตาย
ยังว่าแล้วมือได้ไปซอยแล้วบอกเลยจับมัน
เออ
ประมาณ
ยังเป็นต้นผม
ตัวนั้นพวกขึ้นเกิดเฮ็ดมาแล้วมันใหม่ๆอันมะขามสักใหม่
ก็มันคำดีเนาะ
ยังทำอันขวาเฮาเวลาเขาผักเขายังจะฉี่มันบ่ได้ออกได้ฉี่เพียงหนึ่ง
บ่
อ้าว มันไปอื่นเลย
เขาสั่งหลายคนนะแต่ว่าจักเขามันบอกน้อย
สี่เพียงมันก็บอก
บ่เจ็บ
การผัก มันไม่อื่นเลยเขาผักมันก็เลยมาสี่เพียง
อีลาอีลาอีลาบ่ดื้อบ่ดื้อบ่ดื้อ
ตัวนึงเสียตีไปเลย
โอ้ย ดูลาตีอ่ะ
ป้าโตบ่าวน้อยนะคือ ตบหน้า คนเปียงหล่น
อ๋อ
วาน
ถูก
ได้แรงแล้วอันนี้ไม่ครบ
พบไหมพบไหม มาแม่มาแม่มาแม่ มาแม่ลูก
ไปแล้ว
เออเก่งแล้วก็จับเด้อจับไปให้ใส่รถตู้แล้วแหละเอาแล้วแหละ มันไหนตีมันไหนตีก่อน
เจอลูกเราเห็นอยู่ใช่ตัว
นะ ขนาดเจ็ดพี่กองกอยเนาะเก่งแล้วยังสู้ทางนั้นอะไร
บ่ได้ เฮาก็เห็นกันมื้อเดียวได้
โอ้ต้องเจ็บดิ
เห็นหน้ากัน
โอ้หลายปีเลยเนาะ
ตอนนั้น เมื่อวานนี้เห็นหน้ากันตอนนั้น เราก็ตบหน้ากันตอนนั้นเลย นั่นก็ไปรีบน้องก็ลงยางไปนี่ยิงเสียงไห้ก็
เป็นไงพ่อแม่พี่น้องผ่านอยู่บ่ละเคียงนี่ โอ้ยนั่งก็ได้พ่อแม่พี่น้อง นั่งเลย อ๋อ เจ็บมือนี่ อย่าเห็นให้มันยังบ่พอได้แต่เคียงนี่แต่ว่า
เออ
ฮะ
อ๋อสิทัก
อ๋อเกือบ ไอ้น้อยมันจะพาผู้สาว
รักน้อยตำเลยครับ เผาแทนนะโช
โชคไปให้เวียกบ่
เนี่ย
เวียกอยู่ไส
มันเก้าเลย
เออเขามาขายได้ใช่บ่
บ่คายเรียกเล็กกะอันนี้ยังเต็มอยู่ ยังเต็มที่
เอาคือเป็นผักลายมือ
บ่ได้ผักได้ไปคุมือ
เอาเมื่อวานที่
บ่นะไปคุมือนะ
บ่
อะ ผักแต่วันอาทิตย์มื้อเดียวมื้อนะฮะ
ยิ้มออกลูกยิ้มออกเออเออใกล้แล้วใกล้แล้ว
วันอาทิตย์
ไม่อยู่พี่ซู ไม่อยู่พี่
คนยังบ่ได้ย่านยังบ่ย่านย่านพุ่นน่ะประจักษ์สติ้งพุ่นบ่ย่านแหละมาใส่
ไอ้น่าพี่
บ่ว่าดอกอยากกินนมเลย ไงเลย มันใส่เอ้ย น้ำพออยากกินนม อยากกินนมแม่
<laughs> อย่าว่าได้ทาสติ๊กแบบเดียวกันน้ำพ่นนี่นะ
เออ
มดสติ๊กสีลายสีหลังเลยค่ะ บริวารทาไปแสบตาแสบตาเหรอ
บาลานซ์เฮือนบ่ บาลานซ์เฮือนบ่ บ่มีคนอยู่เด้อ ไปใส่เลย
นั่งมาเด้อ นั่งมาที่ส่งเด้อ อย่าบอกนะ หัวท่าคอย
ห้าก็ ได้บ่ตู้ทำนี่
งามแล้วยังวะได้แล้วสำนักสำนัก
อันนี้ค่ะ
แล้วเอาหรอก ป้าแต่อันทูมันก็
ป้าสมาธิหลายแท้
มันแตะมันแน่น
ส่งกระไทย
จะคืนบ่คืนแหละใส่จะเกิดอย่างดีไม่ได้เลย
อ้าวสุดนอนดิหากระตื่นเนาะว่ากัน
และ อันนั้นไม่มันก็
ตื่นนอนแล้วพี่น้องแต่ว่า ยังไม่ได้อาบน้ำเด้ให้เรียกก่อน เพราะงานใกล้ๆเข้ามาทุกทีทุกทีแล้ว เคียง3 อันใน3 เดือนแล้ว
งานดองงาน
งานดอง เอ้ามันเห็นแต่กระตัวกระดังลงดีกว่า เห็นแต่ขาหนึ่งหัวหาย
เออคักเนาะอันนี้เนาะ
ของเขา
ยังว่าคักเนาะ
ยืมมากับไปของเขาหมดลืมไปคืน
ยืมแล้วก็ลืมเลยแล้วกันเข้ามาถามแล้วก็ลืมเลยแล้ว
โอ้ บอกไปคืนพอดีแล้วนะคะเขาหาเอาจากได้ของเขาแล้ว
ยืมเทือเดียวบ่ติ
จะไหนบ่มีอีกแล้วเขา
มาแล้วก็ค่อยเอาเลยก็ยืมแล้ว ก็มีใส่เลย
พอดีเขาซื้อใหม่เลย บ่ดื้อเด้อ
อย่าแลนอย่าแลนจุดมันพลาดมันนี้
จะมาขามกระเป๋าเขาเด้อ
ไม่เพิ่งขาคือเปล่าจ้ะ
ยัง เต้เป็นยังไงนะ ถึงหรือเปล่า มันม่วง
เออจะมาไข่กระเป๋าข่อยเด้อนางงาม
ระวังระวังระวัง ระวังระวัง
เออ
ป้าเธอเบิ่งแน่ จักคนคนนั้นไปที่ไหนคนนั้น
มันเห็ดไทยเข้าใจแล้ว
ไปเริ่มเลยได้
มันมึนเข้าใจบ่มันเห็ดไทย
เถื่อที่สองแล้วเกือบ
มันจะแค่เห็ด ບໍ່ເຮັດ ຝົນບໍ່ເຮັດລູກ.
ຢ່າເຮັດ ຢ່າເຮັດ ມັນນັ້ນໝາກມັນອ່ອນໆ ມັນຜາດເຮັດ ມັນຜາດ ມັນກິນບໍ່ໄດ້ ຢ່າເຮັດ ຢ່າບໍ່ເຮັດ ຢ່າເຮັດ ມັນຜາດ. ໄປແມ່ເອີ້ນ ໃສ່ເອີ້ນພຸ້ນ ຄັນເຮັດກູລະສອນໄດ້ຫ່າ.
ອ້າວ ດ່າລູກ
ລືມເລີຍ
ດ່າຄັກດ່າແນ່.
ລືມເລີຍ ຂໍໂທດ ຂໍໂທດ.
ອ້າວ ລູກຂ້ອຍຄືຢູ່ນອກບັດນີ້. ຍັງບໍ່ໄດ້ເສຍຫຍ້າຊ້ຳ ມື້ນີ້ລະຢູ່ເຮືອນນີ້.
ຕຳໝາກຫຸ່ງ ໝາກຫຸ່ງ
ໄປແມ່ ໄປຕຳຫາໄປດົນໆເລີຍ.
ໝາກຫຸ່ງກໍເອົາຢູ່ນີ້ ໝາກທິນກໍເອົາຢູ່ນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມີຫຍັງອີກບັດນີ້?
ພໍ
ຄັນຊິຫາບັກເຜັດປາແດກແປ້ງນົວບໍ່ມີ?
ບໍ່ ພໍສ່ຳນີ້ແຫຼະ.
ຍັງ ແມ່ຕຸກຍັງຢືນຢູ່ ແມ່ຕຸກຍັງຢືນພອຍຂີ້ແຂ້ວຢູ່ດີລູກ.
ເຜົາມື້ກີ້ນີ້
ໃຜ? ມັນບໍ່ອີ່ມແລ້ວ ມັນກິນເຂົ້າດອກເນາະ. ງາມບໍ່? ງາມບໍ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ? ງາມບໍ່? ຖາມໃຫ້ ງາມບໍ່? ງາມບໍ່? ເນາະ
ງາມຄື
ບະ ຜູ້ເຮັດຂີ້ຮ້າຍເດ້. ນີ້ ຍັງອັນໜຶ່ງບັດນີ້ ອັນນີ້ແລ້ວ ແລ້ວກໍເອົາໄປສົ່ງໄດ້ເລີຍ.
ເອີ ເຕັງໃສ່ໄຟ ຄິດວ່າແອນ ຄິດວ່າໜ້າຊິດອກເດືອງດັກຊະ <laughs> ເຕັງໃສ່ໄຟ.
ມັນໜ້າມັນບໍ່ຢາກພຽງກັນເນາະ.
ກໍສ່ຳນັ້ນແຫຼະ.
ມັນເປັນນ້ຳຈັກເດ້ ບໍ່ແມ່ນ ມັນບໍ່ແມ່ນນ້ຳຈັກ ເປັນນ້ຳຄົນຕັດ ບໍ່ຜິດ.
ເອີ ເຂົາຊອຍມັນບໍ່ສະເໝີກັນ.
ຂ້ອຍນີ້ແຫຼະຊອຍ
ໜ້າທີ່ແທກແລ້ວກໍອັນເຮັດ.
ໂອ້ຍ ຈັກເຮົາມັນບ້ຽວເນາະ ຕໍ່ໃຫ້ຈັກຕັດແທກເທົ່ານັ້ນຄືເກົ່າ.
ນີ້ກໍໄດ້ແຫຼະ.
ອ່ະເນາະ ໄປຕຳບັກຫຸ່ງນີ້ ຍື່ນຟອຍຂີ້ແຂ້ວໄປ ໄປ ເບິ່ງໄອ້ນ້ອຍຊິໂດດຫາ
ໄອ້ນ້ອຍ
ຂາຫັກໃດ ແມ່ກະ ອ້າວ ມະເຂືອກັບມະເຂືອສຸກແລ້ວເດ້ຕຸກ.
ມະເຂືອສຸກ ຄືດິບຄືໄຂ່ນີ້
ເດ້
ໄດ້ເອົາແນວມັນແຫຼະ.
ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ດຽວຈົບຄລິບກ່ອນ ດຽວໄປເຮັດແນວອື່ນເນາະ. ໃສ່ຊຸດເຂີນໆ ຢ່າວ່າກັນເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ໃສ່ຊຸດເຊັກຊີ.
ດຽວວ່າຊິໄປທ່ອງທ່ຽວ.
ໂດຍເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍຈົບຄລິບກ່ອນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄວ້ພົບກັນຄລິບໜ້າເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີ.
ເອົາ ສະບາຍດີເດີ ນັ້ນເດີ ປະໂຕ
ຜົມ <laughs> ຜົມເພິ່ນນັ້ນນະ.
ທາງນັ້ນກະສະບາຍດີເດີ ທາງນັ້ນກະຕິດດາວຫຼາຍອັນແທ້ ຕິດຕະພາກຫຼາຍ. ບໍ່ໄດ້ໄປການບໍ່ມື້ນີ້? ເຊັດ ວັນທີ 1 ບໍ່? ວັນທີ 1 ກຳມະກອນມາພັກ ມາພັກຊົດເຊີຍ ວັນທີ 4 ມື້ນີ້ວັນທີ 4 ຫຼືທີ 3?
ທີ 3.
ເອີ
ດຽວມື້ກໍທີ 4 ກໍຊົດເຊີຍ.
ເອົາ ວັນທີເຂົາກໍໃຫ້ບໍ່?
ໃຫ້. ທີ 4 ໄດ້ເງິນ.
ເອີ ໄດ້ເງິນແລ້ວກໍມາປັນກັນເດີ.
ໂອ້ ຈະໄຂ່ແຕກໄຂ່ແຕນຕິ.
ເອີ ໂອ້ ຈະໄຂ່ແຕກໄຂ່ແຕນເລີຍເນາະ.
ໂອ້ ຈະໄຂ່ແຕກໄຂ່ແຕນ.
ເອີ ອ່ະ ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ ສະບາຍດີເດີ ຊິຈົບຄລິບແຫຼະ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ໄອ້ສາໂອ້ຈົນຫຍັງກໍເຮັດໂອ້ຈົນຕິດດາວ.
ຕິດດາວ.
ເອີເນາະ.
ໂອ້ ອີກເດືອນນີ້ໄດ້ສາມດາວ.
ຍັງຫາກັນໄດ້ສອງດາວ ຍັງອີກດາວໜຶ່ງ.
ດາວໜຶ່ງ.
ເດີເນາະ ຄລິບນີ້ກໍໄປກ່ອນເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໄປຕຳບັກຫຸ່ງໄປ.
ດາວກໍມາສົ່ງເງິນໂອ້ ໃຄແນ່ເນາະ.
ບອກແມ່ນ້ອງໂຊກໄປຕຳບັກຫຸ່ງ ຍັງບໍ່ໄປຕຳຈັກເທື່ອຢູ່.
ຕັດໄປເຮຍໄປໃບ.